ผิดดีเนาะ
เอ้า
สมอง
เจ้ากระแบก
โอ้ยฉันไม่ใช่ดาราช่องมันไม่ดังหรอก
ดังคลิปนี้ผม
ธนดล
20,000
ธนดล แอดมินเป็นยังไงแอดมินน่ะยังไม่มาเลย อะไรเกิดขึ้นกับแอดมิน เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ลมแม่
ลมอยู่ไหน
ลมยวน ทางมา
เป็นเพราะอะไรอ่ะ ฝนก็ไม่ตกฝนก็ไม่ตก
ฝนก็ไม่ตกมันลงได้ไง
แต่ว่าเฮ็ดได้แล้วกินแล้วล่ะ ลากจากลากสายหรือสายโซจากยอดคุณ
แล้วตอนนี้ยังไม่มาเลยยังไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
คงเช็ครถ
เดี๋ยวมาแม่เดี๋ยวมา
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอาเธอทำไมไม่ไปช่วยเขาอ่ะ
ช่วยยังไงอะแม่ เขาช่วยแล้ว
เออ
ธนดลช่วยขึ้นแล้ว
บ่
เออเขาช่วยขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแต่เขาหาทางเข้าจอดอยู่ตอนนี้
เหรอ
ธนดลเนี่ยช่วยคนอื่น
บ่
มีแต่ธนดลจะไปช่วย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นหน้าเห็นตาจนค่ำเลย
แก้ว
โอ้ยวันนี้กับไข้กอสุมืออยู่เพราะว่ามันบดเนาะพี่น้องเนาะ มันบด เกิดอะไรขึ้นกับแอดมินค่อยยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย แอดมินค่อยยังไม่มาเลย ไม่รู้เพราะเหตุอะไร
แม่ยึดต่อเลยนะ
เป็นเพราะเหตุอะไร ค่ะ ครัวได้อะไรกินนะครัว
25 บาท
ครัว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  ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าเลยแอดมินไม่รู้ทำอะไรอยู่
เขา เช็ครถเขาอยู่ว่ารถเขาเสียหายอะไรมั่งตะปงตะเพิด
รู้เรื่องจะบอกแม่ หาบอกว่าเต็นท์เหมือนกัน คือรับจ้างเก็บเต็นท์ แม่งเก็บมากองทีเดียวกัน อันนี้คือว่า
ให้ดึงนั่นน่ะ โยนไปมันไม่ใช่อะไร
เอาแค่น้ำแข็งเดียว นั่นแหละเขาคุยกับผมแต่เขา ผมก็คุยกับ
เอา
ป้าเลย เลยเป็นการ
โอ๊ยเนาะพี่น้อง
เขาว่าขอแบบนี้ได้ไหม ผมเสื้อ
ค่ำมามันก็มืดโลด ตันดัง มันตันหลัง
คนที่รับจ้างกลางเต็นท์ที่เขานักร้องออกกินอ่ะ เก็บเต็นท์เสร็จมีกองไว้ที่เดียวกัน ในแม็ก เอาแบบนี้ถามป้าว่าถ้าเราแบบนี้ได้ไหม แม็กกินแต่ว่าเทกองตรงนี้ อัดกอง ไอ้ไหนครับ
ผู้ลังคนเอาออกบ่เป็นก็ออกบ่ได้เลย มันขาดเลย มันเสียไปเลยแหละลูกหนึ่ง ดึงจนว่าเสีย บ่คอยจะรับ คอยจะออกไปซื้อกาแฟอยู่นี่นะ บ่ไหวดอก กาแฟก็ซื้อหรอกบอก
ไปถ่ายไปฮักแพงให้สักคลิปที่เนี่ย
ฮะ
ไปถ่ายฮักแพงให้สักคลิปที่นั่นน่ะ
หักแพงอยู่ไหน
นั่นดิ
โอ้ยตายแล้วคอย
มาแล้ว
เขาไม่กล้าพูดหรอกเขาอยาก
แม่
พูดอะไรป๋า
มันจะเดินไหวไหม เดี๋ยวเขาก็มาแอดมินเนี่ย ฮะ อันไหนถ่ายเอาเครื่องไหนเครื่องนั้นหรือเครื่องนี้เอามา
มันโหลดอยู่หั่นล่ะ
เอา
ถ่ายไปโหลด
ได้ไหม
ได้ถ่ายไปเลย มันโหลดบ่ได้แค่มันโหลดอยู่หั่นล่ะ
ครอบครัวลำเพลิน
เออ แกมาไม่ได้เลยแก อะไร แกมาไม่ได้ป๋า ที่ดีหน่อยเขาบอก
มีอะไรแนะนำไหมมีปัญหาอะไร
ผมก็พาเขาโดนแน่ แล้ว
ก็มี ธนดล ป๋าอำนาจเจ้าของคลิปเรียว
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงธนดล
ครับ
เหตุการณ์เป็นยังไง
ไอ้ มันปีนกันแท่หน้าครับแม่
อันเขาไม่เห็นหุงเตะ
ฮะ
เขาไม่เห็นหุงบ่
ประมาณนะแม่
เอา
ปีนกันแท่หน้า พอปีนกันแท่หน้าแล้วล้อหน้าลงได้
เออ
แต่ว่าตรงกลางอยู่กันแท่หน้าเลย
<laughs>
ข้ามกันแท่หน้าเลย
คำเจ้าเกอะเลยติ โอ
ข้ามเลยเปิดประตูก็ไม่ได้บาดนี้มันดันขึ้นเด้ง
้ โอ้บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
เออ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็ลากไอ้สายสเตย์แม่ ลากจากเนี่ย ไปเกาะรถอีกคันหนึ่งให้เขาไปดึงให้
ดึงขึ้นเลย
ไอ้เกาะเอาโซ่ดึงแล้วก็
ยกขึ้นเลยใช่ไหม
ครับรถมันแรง
อ๋อ
ขึ้นแม่ ลากออกเลย
โอ้ก็เลยขึ้นได้เพราะธนดล
โอ้ครับ ซอยเรือนไปแม่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณแทนแอดมินด้วย
ครับซอยเรือนไปพวกเขาก็ไม่ได้ไปหาใครดอก
อืม
อันเพิ่นก็อันพระเจ้าอันนี้นางมาแล้วเพิ่นบ่ย่างไปหาผู้ใดดอกย่างมาหาผมคนแรก พ่ออะไรลูก
เออ เออ เขาก็รู้จักว่าธนดลเก่งทางนี้เนาะ
พ่อรถ ข้านติดเลยนะ
อืม
ก็เลยไปเฮ็ดให้
ก็ดีแล้วแหละธนดลไปช่วยเขาก็โอเคขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ขอบคุณแทนแอดมินด้วยโอเคทำคิดดีทำดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราไง
ซอยเลี้ยงกันไปแม่ แม่สอนเสมอแล้วว่า คิดดีทำดีสิ่งดีตามมา
ใช่ จำคำนี้
ไปคิดดีอย่างเดียวแม่
จำคำนี้ไว้เลย
เนี่ย
โอเค
เอาบ่คดโกงเขาเอาบ้าน
เราซื่อสัตย์อย่างเดียว
เอาเปรียบคนอื่น ชีวิตก็จะรุ่งเรือง
ซื่อสัตย์สุจริตไม่เอาเปรียบใคร
แมน
ไม่สร้างเงื่อนไขให้ใคร
เรา แมนเราเป็นผู้ให้เราจะยิ่งมีความสุข
ใช่ คิดดีทำดีก็อะไรก็ดีดี
แมนครับ แมนครับคิดดีทำดีครับแม่
ดีหมดสิ่งดีๆก็ตามมา โอเคครับ
ถ้าโดนคิดดีทุกอย่าง
ขอบคุณครับ
ไม่เอาเปรียบคนอื่นไม่
ขอบคุณคร
อะไรคนัอื่นไม่ปองร้ายคนอื่น
บ ขอบคุณครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะคลิปหน้าจังเบิ่งกันไว้ธนดลคนช่วยเหลือ
ครับผมครับ
โอเคครับ